วันนี้ไปซื้อ อุปกรณ์ปลูกชำต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับได้ทั้งนั้น เนี่ยอย่างเช่นตะกร้าช้อน เครื่องใช้ในครัวเนี่ยเราก็มาใส่กระถางต้นไม้ได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยกล่องใส่ช้อนใส่ตะเกียบอะไรพวกเนี้ย เราตั้งเสร็จแล้วเราก็เนี่ยมันเป็นช่อง ใส่ไม้ประดับได้ปลูกไม้ประดับเป็นช่องๆเรียงสวยๆได้ คอยติดตามชมนะคะ ถูกๆห้าบาทสิบบาท อืม อืม กระบะเพาะ จานรองกระถาง แล้วก็กระถาง กระถางปลูกต้นไม้ ใบละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาท ตามขนาด นี้ก็สิบห้าบาท เป็นพลาสติก อันนี้ไว้ในนี้ก่อนดีกว่า อืม เนี่ย เวลาตั้งแล้วก็ ใส่กระถางไม้ประดับเล็กๆน้อยๆที่เขา จะปลูกใส่ แช่ดินแช่น้ำได้ทั้งนั้น กระป๋องใสๆอย่างเงี้ย เราก็มาใส่ ก้อนหินใส่น้ำ แช่ไม้ประดับของเราได้เช่น ลิ้นมังกรกวักมรกต ไม้แช่น้ำได้ทั้งนั้น อุปกรณ์ง่ายๆในครัว ซื้อมาอย่างละสองสามชิ้น เอามาดัดแปลงใส่ ปลูกต้นไม้ เราอาจจะปลูกต้นไม้แช่ต้นไม้ในอุปกรณ์อะไรก่อนก็ได้แล้วก็อันนี้คือ ที่ใส่ภายนอกที่ให้ดูสวยงาม เราก็เอา อืม แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดใบลิ้นมังกรใส่ ตัดกิ่งมรกตหยก ไม่ใช่กวักมรกต ตัดยกกิ่ง มาสามกิ่ง นะคะ แล้วก็ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรเขาแตกยอดใหม่รอบกระถางเลย อันนี้หยกมรกตหรือมรกตหยกส่วนอันนี้กวักมรกต ชำไว้ใน โหลน้ำ อืม อืม